มีข่าวจะเล่าให้ฟัง สองสาม เรื่อง เรื่องแรก อาจจะเป็นเรื่องที่พูดต่อเนื่องกัน เมื่อครั้งที่ผมมาทักทายกับพี่น้องก่อนหน้านี้ก็คือกรณีที่เรา ในนามคปท.ศปปส.กองทัพธรรม จะจัดพื้นที่บริเวณที่ชุมนุมของเราเพื่อรองรับ วัน มหามงคลหรือเดือนมหามงคลแห่งนี้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปี ซึ่งเรื่องนี้มันก็ไปคาบเกี่ยวกับที่มีทางเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งมาเจรจาพูดคุย แม้ยังไม่เป็นทางการว่าอยากให้พวกเราเนี่ย ขยับขยายที่ชุมนุม ขยับขยายการชุมนุมของพวกเราออกไปจากพื้นที่แห่งนี้ ซึ่งการเจรจา สองสาม ครั้ง มีผมกับคุณตั้มพิชิต ซึ่งเป็นตัวแทนยังไม่ได้เจรจาในนามกลุ่มที่เป็นทางทางการระหว่างหมอเขียว และก็คุณสิงห์ดำ การเจรจา ผ่านไปด้วยดี แต่การเจรจาไม่ได้จบอย่างที่เขาต้องการครับพี่น้อง คือผมยืนยันว่าเราจะปักหลักชุมนุมอยู่ที่นี่อย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ ไม่ย้าย ไม่ย้ายไปไหน ในส่วนของเดือนมหามงคล เดือนที่พวกเราจะร่วมกัน แสดงความจงรักภักดีนั้น พวกเราในนามผู้ชุมนุมที่นี่จะช่วยกันจัดสถานที่ จะช่วยกันปรับภูมิทัศน์ และจะร่วมกันแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระ พระเจ้าอยู่หัว ซึ่งตอนแรก คาดการณ์ว่าจะทำเป็นกำแพง พระบรมฉายาลักษณ์ที่เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรอบ เจ็ดสิบสอง ปี แต่ มีปัญหาบางประการในเรื่องของงบประมาณ ที่วางไว้ มันมีค่าใช้จ่ายที่สูงเกินความจำเป็นสำหรับพื้นที่ในการชุมนุมที่เรา ใช้เงินบริจาคของพ่อแม่พี่น้องในการขับเคลื่อนกิจกรรม เราก็เลยอาจจะไม่ได้ ทำแบบที่ผมเคยบอกไว้ ก็คือว่าเราจะจัดภูมิทัศน์จะปรับภูมิทัศน์ให้สวยงาม เพียงแต่ปรับรูปแบบไม่ใช่กำแพงพระราชกรณียกิจตามที่ได้คาดหวังไว้ ซึ่งพี่น้องโปรดรอติดตามนะครับผม อันนี้คือสิ่งที่จะแจ้ง หลังจากนี้ไป ไม่น่าจะเกินอาทิตย์หน้าก็จะมีการปรับมีการประดับตกแต่งทั้งเรื่องของธง ตา สัญลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในในการครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปี รวมทั้งจัดไฟจัดอะไร ซึ่งคุณสิงห์ดำซึ่งเป็นช่าง คุณสิงห์ดำนี่จริงๆแล้วเป็นช่าง ก็พยายามแนะนำว่าต้อง ทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ ก็เดี๋ยวเรา จะร่วมกันทำและก็ให้พี่น้องได้มีส่วนร่วมในส่วนตรงนี้ ก็ขอเชิญพี่น้องนะครับว่าหลังจากนี้ไปเรามาช่วยกันตกแต่งสถานที่ อันนี้คือส่วนที่เกี่ยวข้องกับงานพระราชพิธี แล้วก็ ที่ผมเคยแจ้งว่า มีการ ประสานพวกเราให้ไปร่วมรับเสด็จในวันที่ ยี่สิบแปด ผมก็ได้แจ้งกับทาง นายทหารที่เขาประสานมาแล้วว่าพวกเราในที่ชุมนุมแห่งนี้จะไปร่วมรับเสด็จอย่างน้อยนะครับ มีตัวแทนที่เป็นกลุ่มคปท.ศปปส.กองทัพธรรมเนี่ยอย่างน้อย สองร้อย คนเป็นอย่างต่ำครับ ก็วันถึงวันนั้นอาจจะมีเพิ่มกว่านั้นก็เดี๋ยวเราค่อยประสานงานกันอีกที อันนี้คือส่วนที่เกี่ยวข้องกับงานพระราชพิธี